ตำรวจเตรียมตรวจสอบสาเหตุลิฟต์หนีบเด็กหญิงวัย 7 ขวบจนเสียชีวิตนะครับในหอพักที่ จังหวัดปทุมธานีขณะที่ครอบครัวนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศลแล้วครับ ผู้ปกครองรับศพเด็กหญิงสุธาสินีเสียวสุขอายุ 7 ปีจากโรงพยาบาลธรรมศาสตร์เฉลิมพระเกียรติจังหวัดปทุมธานีกลับไปบำเพ็ญกุศลที่วัดทุ่งตาเปรี้ยวตำบลดงประคำอำเภอพรหมพิรามจังหวัดพิษณุโลก หลังเด็กหญิงสุธาสินีถูกลิฟต์หนีบในหอพักในตำบลคลองหนึ่งอำเภอคลองหลวงที่จังหวัดปทุมธานี นายสำราญเสียวสุขบิดาของเด็กหญิงสุธาสินีบอกว่าเจ้าของหอพักและผู้ดูแลได้มอบเงินจำนวนหนึ่งเพื่อเป็นค่าเคลื่อนย้ายศพ และรับปากนะครับว่าจะให้ความช่วยเหลืออีกครั้งหนึ่ง ส่วนการตรวจสอบสาเหตุในเบื้องต้นนะครับตำรวจได้เรียกครอบครัวและเจ้าของหอพักเข้าไปสอบปากคำเพิ่มเติมส่วนลิฟต์ดังกล่าวได้หยุดใช้งานไปชั่วคราวครับเพื่อรอให้เจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปครับ